สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับกวางเจาเข้าครัว วันนี้กวางจะพามาทำขนมจีนเส้นสดค่ะ ทำแบบง่ายๆ ใช้วัตถุดิบน้อย อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย มาเริ่มเตรียมในส่วนของแป้งข้าวเจ้า แป้งถั่วเขียว แป้งมัน น้ำสะอาด และเกลือป่นค่ะ โดยกวางจะเอาแป้งข้าวเจ้าเทใส่อ่างผสม ตามด้วยแป้งถั่วเขียว และแป้งมันค่ะ และคนๆผสมให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วกวางจะแบ่งใส่กระทะที่จะใช้กวนครึ่งหนึ่งค่ะ และจะใส่เกลือป่นลงไป ตามด้วยน้ำสะอาดค่ะ และจะคนผสมแป้งให้ละลายเข้ากันเลยนะคะ พอแป้งละลายเข้ากันดีแล้ว เอาขึ้นตั้งไฟอ่อนและกวนตลอดเลยค่ะ แป้งเขาจะค่อยๆข้นขึ้นค่ะ จะได้จับก้อนประมาณนี้เลยนะคะ และเอามาเทใส่แป้งที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งค่ะ ช่วงนี้แป้งจะร้อนๆใช้ทัพพีนวดๆไปก่อนนะคะ พอแป้งเริ่มอุ่นๆแล้วก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็นมือนวดค่ะ แล้วกวางจะค่อยๆเติมน้ำลงไป สลับกับนวดนะคะ ในส่วนของน้ำสามารถเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ค่อยๆเติม ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆเลยค่ะ แป้งที่ได้จะเป็นเนื้อที่อ่อนนุ่มเป็นเนื้อเดียวนะคะ กวางขอเติมน้ำอีกนิดค่ะ คนๆให้เข้ากันเลย กวางจะให้ได้เนื้อแป้งที่ยืดๆนะคะ แบบยกไม้พายแล้วเนื้อแป้งยืดตามประมาณนี้ค่ะ วันนี้กวางจะใช้เป็นที่กดเส้นขนมจีนแบบนี้ค่ะ ระหว่างนี้กวางจะตั้งหม้อต้มน้ำไว้ด้วยนะคะ ตักแป้งมาใส่เลยค่ะ กวางจะให้น้ำเดือดก่อนและเบาไฟค่ะ จะใช้เป็นไฟกลาง ให้น้ำยังเดือดแต่ไม่เดือดพล่านนะคะ และจะคนๆให้น้ำวนเลยค่ะ ได้แล้วเอาแป้งมากดใส่เลยค่ะ เส้นสั้นยาวได้ตามที่ต้องการเลยค่ะ ได้แล้วเอาที่กดจุ่มน้ำนิดนึงค่ะ เป็นเหมือนการตัดเส้นนะคะ พอเส้นสุกเขาจะลอยๆขึ้นมาค่ะ พอลอยขึ้นมาหมดแล้วช้อนขึ้นได้เลยค่ะ ได้แล้วกวางจะเอาลงน็อกน้ำเย็นเลยค่ะ ก่อนบีบเส้นกวนน้ำให้วนก่อนทุกครั้งด้วยนะคะ ได้แล้วเอาแป้งมาบีบเลยค่ะ เส้นสุกแล้วเขาจะลอยๆขึ้นมาเองนะคะ พอลอยขึ้นมาหมดแล้วช้อนเส้นขึ้นได้เลยค่ะ เอาลงน็อกน้ำเย็นเลยนะคะ ไม่ต้องแช่นานนะคะ จับกลุ่มได้เลยค่ะ เส้นของกวางจะได้แบบนี้เลยนะคะ ทำแบบง่ายๆ โดยกวางจะเอาเส้นพันไปที่นิ้วค่ะ ประมาณนี้ เอาวางพักไว้ค่ะ มาดูกันอีกครั้งนะคะ จับเส้นพันม้วนไปที่นิ้วค่ะ และเอาวางพักไว้ สูตรนี้ทั้งหมดกวางทำเส้นได้เกือบหนึ่งกิโลเลยนะคะ จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ได้เป็นคำๆแบบนี้เลย ทำเองก็จะสะอาดปลอดภัยและไม่มีอะไรเจือปนด้วยนะคะ เพื่อนๆชอบกินขนมจีนกับอะไรกันบ้างคะ มื้อนี้กวางมีพะแนงหมู ฉ่ำๆน่ากิน กวางต้องขอตัวไปชิมก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย